สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้แป้งอยู่ที่ ทาดา โอเค อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยนะคะแป้งกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงของนะคะ ไปทำบุญกฐินนะคะ ที่ วัดพระธาตุดอยแม่ย่าม่อนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาดู vlog แบบ ดู vlog สั้นๆนะคะ ว่าไปทำอะไรแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่แป้งไปเนี่ยก็คือมีสะพานบุญโดย ท่านอาจารย์สันนะคะ ชมรมท้าววิรูปักโขนคราชนะคะเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรบ้างแบบไหนบ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันนะ นี่นะคะเป็น พี่ๆนะคะที่ไปทัวร์กับแป้งในวันนี้นะคะ ที่พระธาตุดอยแม่ย่าม่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นะฮะก็จะ เอามาเลยครับเพราะว่ามีคนที่จะจุดเพื่อรับเคราะห์สะเดาะกรรมและก็รับโชครับลาภทั้งหลายนะฮะ
คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ คนโสดค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษ ว้าว The Sun นั่นแน่คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะคนโสดคุณทิ้งเรื่องความสัมพันธ์เก่าคุณทิ้งเรื่องเก่าๆใครที่อกหักเสียใจยังไงคุณก็ฮีลลิ่งตัวเองได้ นะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับประมาณว่าฉันต้องเป็นฝ่ายที่เลือกแล้วไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกเลือกอีกต่อไป นะคะ คุณรักตัวเองมากๆแล้วตอนนี้เหมือนกับว่า ชีวิตของคุณน่ะอะไรต่างๆมันเริ่มเข้าข้างคุณแล้วทั้งโปรไฟล์ทั้งเรื่องงานอะไรต่างๆนะคะเริ่มเข้าข้างคุณนะคะคนโสดทีนี้ดูต่อ โอเคตอนนี้มีใครคนนึงค่ะมาทำทีท่าอะไรแปลกๆอาจจะเป็นคนเพื่อนของคุณนะคะมาทำทีท่าอะไรแปลกๆนะคะ มาคุยกับคุณนะคะคุณก็รู้สึกว่ามันก้ำกึ่งเขาจะชอบเราหรือเปล่าหรือเขารู้สึกดีกับเราไหมเขารู้สึกยังไงกับเราแต่เขาอาจเขามาเข้ามาหาคุณอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ มาถามอย่างงู้นถามอย่างนี้นะคะหรือว่ามีอะไรต่างๆที่แบบ คุยกับคุณแต่มีทีท่าที่แปลกๆกับคุณคุณรู้สึกได้ตอนนี้ความสัมพันธ์คุณกับบุคคลคนนี้ก็เลยดูแบบ ก้ำกึ่งจะเอายังไง จะเป็นแบบไหนกันแน่นะคะ แล้วก็ มีกรณีของคนรักเก่าทักมาด้วยเนี่ย นะคะแต่ทักมาถามแบบ เรื่องธุระแล้วก็หายไปนะคะอ่ะ ดูแนวโน้มเลยแนวโน้มกันยาวๆค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดค่ะจะเป็นยังไงในช่วงปีใหม่จะได้เจอใครถูกใจไหมหรือจะมีใคร มาเค้าดาวกับคุณหรือไม่นะคะ จะมีบุคคลที่คุณไม่คาดคิดบุคคลนั้นคือใครคะ นี่แหละ จะมีบุคคลที่คุณไม่คาดคิดหรือคาดคิดแล้วนั่นแหละคือคนที่มาทำเหมือนกับมาทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะ นี่แหละเขาออกมาอีกแล้วคนคนนี้ค่ะ คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นแหละที่เขาเหมือนจะมา take care คุณพยายามเข้าหาคุณพูดจาอะไรกับคุณวนเวียนกับคุณทำให้คุณเห็น คนคนนี้เขาจะเข้ามาคุยกับคุณนะคะแล้วจะได้มีการเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นแต่เป็นคุยกันเป็นการคุยกันแบบกักๆคุยกันแบบ ไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงแต่เขาจะเหมือนทำทีท่าเหมือน อยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วแบบ เอาง่ายๆนะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณมันมีแนวโน้มที่ว่าเขาจะทำเหมือนเป็นสถานะไม่ชัดเจนเลยเหมือนคนคุยเลยทักทุกวันคุยทุกวันเป็นยังไงแบบไหนบ้างนะคะ แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะมีการ มันจะมีหลายบริบท มีงอนกันบ้าง นะคะมีบางเรื่องที่คุณถามเขาไปเขาตอบไม่ได้เขาก็เงียบแล้วเขาก็แต่เขาก็ยังทักมาอีกวันนึงแต่ก็คุยเรื่องอื่นไปนะคะคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่สถานการณ์สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนโสดนะคะนี่คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะคะแล้วปลายปีคุณจะมีโมเมนต์ดีๆอะไรกับคนคนนี้หรือไม่ นะคะ โอ้โห ไม่มีอ่ะ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นไพ่สามดาบ จะไปจับได้ว่าเขาคนนี้มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะและอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าจะไปรู้ว่าเขามีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขายังไม่เลิกกับคนรักเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันวนเวียนกันไป แต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณจะยังโสดอยู่นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ นะคะจะยังแต่คุณจะมี ช่วงประมาณ ต้นเดือนถึงกลางเดือนคุณจะมีโมเมนต์ดีๆแต่ในช่วงประมาณปลายปี อาจจะไม่ได้ มีแฟนหรือว่าเจอคนที่ถูกใจ ซะทีเดียวนะ ใช่ แล้วคุณจะเป็นยังไงอะถ้าจากนั้นแล้ว ไม่หรอกคุณไม่แย่ คุณไม่แย่เพราะว่าอะไรพอคุณแบบไปเจอเรื่องราวนี้มาแล้วใช่ไหมกับคนใหม่คนนี้ ช่วงปลายปีคนรักเก่าคุณกลับมาทักค่ะ กลับมาทักมาหามีข้อความมี message ดีๆนะคะมาให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจแล้วก็เพื่อนฝูงสังคมอยู่กับคุณเรื่อยๆนะคะ แล้ว คุณจะมีความสุขอยู่นะไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะถึงจะเจอเรื่องตกใจจากคนคนนี้มาแต่คนรักเก่าคุณจะกลับมา แล้วก็เพื่อนฝูงสังคมจะให้ความสำคัญกับคุณคุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักจากสิ่งรอบตัวรอบข้างนะคะคนรักเก่าจะกลับมาแบบเป็นคนดีด้วยแบบว่า ไม่ได้มาทำให้คุณแบบพูดจาดีกับคุณอะเอาง่ายๆพูดจาดีกับคุณนี่คุณไม่ได้ไปกับคนนี้ใช่ไหมปีใหม่แต่คุณจะได้ไปกินข้าวหรือไปเจอกับคนรักเก่ามากกว่ามีโมเมนต์ดีๆกับคนรักเก่าของคุณค่ะ นะอ่ะ โอเคแต่ไม่ได้สานสัมพันธ์นะ อ่ะโอเคค่ะทีนี้มาดู คำแนะนำของคนโสดค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ Seven of Swords เห็นไหมความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถไว้ใจใครได้ทั้งนั้นฉะนั้น7ดาบใบนี้มาเตือนว่าอย่าเพิ่งไว้ใจความสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะทีนี้หมอดูความรู้สึก ของคนคนนั้นหน่อยที่เขาเข้ามาหาคุณอ่ะอันนี้ดูเพิ่มให้เขาคิดยังไงอ่ะคุณที่เขาเข้ามาหาคุณอ๋อเขามี passion ให้กับคุณมากบางท่านคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกรตอนแรกเขาเห่อคุณแล้วมี passion กับคุณมากเขาอยากได้คุณมากมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่ววูบเท่านั้นเองค่ะทีนี้ดูคนรักเก่าที่กลับมาหาคุณหน่อยเขาคิดยังไงถึงกลับมาหาคุณ Six of Swords เขาไม่เคยลืมคุณได้สักวันเดียวเลยค่ะเขาก็เลยอยากกลับมาหาคุณอยากมาตอบแทนคุณในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เคยคบกันมา เขายังมีความรู้สึกยังมีใจกับคุณอยู่ค่ะ อ้าวโอเคอ่ะประมาณนี้ค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษขอดูสถานการณ์ของคุณค่ะสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Knight of Wands ความสัมพันธ์นี้พวกคุณรู้กันแต่แรกแล้วว่าตั้งใจกันแต่แรกแล้วว่าไม่มีอะไรชัดเจน คบคุยกันไปก่อนหรือคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยที่เข้ามาคุยกับคุณอ่ะมันไม่มันเข้ามาแบบงงๆ แล้วเหมือนคุณรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะเป็นแค่ FW นะก็คือ friend with นั่นแหละหรือบางคนอาจจะแค่เข้ามาจากจับพลัดจับผลู เนี่ยมีบางคนเป็น one night แล้วอยู่ๆก็มาคุยกันทุกวัน แล้วก็ไม่รู้ว่าสถานะเป็นยังไงแต่บางคนก็เหมือนตั้งใจที่เข้ามาคุยกันแต่ก็พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเป็นค่อยไปนะอยากศึกษากันไปก่อนยังไม่คิดจริงจังอะไรมากมายนะคะแต่พอหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงต่อไพ่สามดาบ คุณไปรู้ทีหลังไปจับได้ว่าเขาอ่ะมีตัวเลือกอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นแล้วเหมือนกับว่าในบางคนบางท่านคุณไปรู้จากเพื่อนเขาหรือจากสังคมเขาหรือจากโซเชียลมีเดียที่เขาโพสต์ว่า เขาไปโพสต์แบบเหมือนกับแบบไม่ได้คุยกับใครไม่ยุ่งกับใครเลยแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจว่าอ้าวแล้วที่คุยกับฉันคืออะไร นะคะ นี่แล้วได้มีการพูดคุยกันแต่ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันแต่เหมือนกับคุณถามเขาแต่คุณไม่ได้คำตอบอะไรเลยเห็นไหมโดนปิดหูปิดตาก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากคนคนนี้อยู่ดีแล้วสถานการณ์ของพวกคุณก็อยู่ในโหมดที่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไม่ได้โกรธกันก็เปลี่ยนให้มันผ่านไปปัญหานั้นแล้วก็คุยกันเหมือนเดิม นะคะ เขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณเองก็เลยแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะอ่ะทีนี้ว่าคนคนนี้คิดยังไงกับคุณคะชาวราศีเมษลัคนาเมษ สถานะไม่ชัดเจน Hermit ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน โอเคเขาชอบคุณนะคะเขารู้สึกดีกับคุณเขารู้ว่าคุณเป็นคนดี perfect เป็นคนที่ perfect เป็นคนที่คู่ควรเป็นคนที่เหมาะสมเป็นคนที่อยากคุยด้วยนะคะแต่ว่าเขาไม่อยากทำร้ายคุณเพราะว่าเขาเองคบเยอะก่อนหน้านี้ เขารู้ตัวว่าเขาคบเยอะ เขาคบเยอะแล้วก็เคยให้ความหวังกับใครไว้หลายๆคน ตอนนี้เขาพยายามตามแก้อยู่แต่เหมือนเวรกรรมมันมาตามอ่ะพอเขาเจอคนที่ใช่คือคุณแล้ว มันเลยทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่า เขาเวรกรรมตามเขาอยู่เขาต้องรีบไปแก้ไขไอ้สิ่งที่เขาเคยทำเจ้าชู้เอาไว้ นะคะให้มันหมดจบสิ้นไป สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำกับคุณคือเขาจะตามแก้ไขทุกอย่างและจะพูดความจริงกับคุณและเดี๋ยวจะบอกความจริงกับคุณให้หมดเขาพยายามจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและอยากจะเริ่มต้นคบกับคุณจริงๆจังๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูต่อ มี message อะไรที่เขาอยากบอกคุณบ้าง The Sun เขากำลังจะเริ่มต้นคบกับคุณจริงจัง เขาจะไปเคลียร์ตัวเองให้ค่ะ ทุกเรื่องเลย อ่ะ ทีนี้ดูคุณบ้าง แล้วตัวคุณล่ะ คุณคิดยังไงกับเขาคนนั้น The Fool ค่ะ คุณไม่ได้แคร์ คุณไม่ได้คิดตั้งแต่เหตุการณ์นั้นที่คุณไปเจอ คุณก็ไม่ได้แคร์เขาเลย แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะมีความหวังอะไรกับคนคนนี้นะคะ คุณไม่ได้คิดที่จะมีความหวังอะไรกับคนคนนี้ คุณยังรู้สึกว่าตัวคุณเองยังเป็นแค่ choice คุณก็เลยวางเขาให้เป็นแค่ choice เหมือนกัน ถ้าคุณมีโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาคุณก็คิดที่จะไปนะคะ ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่จมปลัก แล้วยังไงต่อ โอเค คุณน่ะเจอเหตุการณ์ความรักอะที่เสียใจมามากๆแล้ว คุณก็เลยรู้สึกโกรธเขาแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนมาซ้ำเติมคุณอีก มากระทืบเขาซ้ำมาเหยียบเขาซ้ำที่หัวใจนะคะ ตอนนี้คุณเลยไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนคนนี้อีกแล้ว อ่ะแต่ถามว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรจากคนคนนี้ แต่ก็ไม่มีใครที่ยังมาแทนที่เขาได้ เขาก็ยังเป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณมากที่สุดในบรรดาทุกคนที่เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ดูต่อ message หนึ่งข้อที่คุณอยากบอกเขา Page of Pentacles คุณอยากบอกเขาว่าฉันจับตาดูคุณอยู่นะ <laughs> โหดมากเลยโหดมากโหดมาก อ่ะ ทีนี้ดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Ace of Cups 8ถ้วย มันจะมีการพูดจาผิดหูกันค่ะ แล้วก็ไม่อธิบายอะไรกันทั้งสิ้น ประเดิมแบบวีคแรกเลยมั้งเนี่ย แล้วก็หายไปเลย คุณก็หายเขาก็หาย ไม่อธิบาย คุณทั้งสองคนอธิบายไม่เก่งเมื่อเกิดปัญหา เป็นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไง วีคที่2วีคที่3เป็นยังไงต่อ ต่างคนต่างมีตัวเลือกใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ คุณเองก็มีตัวเลือกใหม่ เขาก็เองก็มีตัวเลือก ต่างคนต่างไปโฟกัสตัวเลือกใหม่กันทั้งคู่เลย แล้วได้คุยกันหรือเปล่า จะได้คุยกันไหมเนี่ยวีคที่2ที่3ได้คุย แต่เป็นน่าจะเป็นวีคที่3เนี่ย บางคนก็เร็วกว่านั้นอยู่ที่พื้นดวงชะตา เอาเป็นว่าได้คุยกัน คุณจะมีโอกาสได้คุยกัน เรื่องที่ได้คุยกันเป็นเรื่องจับพลัดจับผลูแบบเรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ใครคนนึงจะมีปัญหา แล้วก็จะมีการปรึกษาหารือกัน พูดคุยกัน หรือมันเป็นอุบัติเหตุทางโซเชียลมีเดีย ทักไปแบบไม่ตั้งใจจะส่งสติกเกอร์ไป หรือเขาส่งสติกเกอร์มา หรือว่ามีอุบัติเหตุทางโซเชียลอ่ะ เบอร์เขาหายไลน์หาย แล้วให้คุณช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยต่างๆนะคะ หรือติดต่อสื่อสารกัน มันมีวิธีการสื่อสารกันแหละเนี่ย อุบัติเหตุทางโซเชียลมีเดียก็เลยทำให้ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ ทีนี้ดูช่วงปีใหม่แล้ว อ้าว9ดาบทำไมอะ Three of Cups โอเค จะได้เจอกันไหมและได้พูดคุยกันหรือเปล่า โอเคค่ะ โอเค อ่ะ ช่วงปีใหม่จะเป็นสถานการณ์อะไร ช่วงสิ้นปีช่วงเขาดาวนะจะเป็นสถานการณ์อะไรที่อึมครึม ไม่แบบไม่มีความหวังแล้วคุณเองก็ไม่มีความหวังแล้วเขาเองก็เหมือนกันว่าแบบจะได้คุยกันไหม คุณเองก็จะ plan ไปกับเพื่อนเขาเองก็จะ plan ไปกับเพื่อนแต่ต่างคนต่างในใจคิดถึงกันตลอดคิดถึงกันตลอดเวลาสุดท้ายคุณจะได้มาคุยกันค่ะ ได้คุยกันได้เจอกันแป๊บหนึ่งสั้นๆบางคนแป๊บเดียวด้วยซ้ำแป๊บเดียวเจอกันหรือบังเอิญเจอกันในสถานที่ที่ไปเขาดาวนั่นแหละได้เจอกันได้คุยกันมีบริบทที่ดีๆมีโมเมนต์ที่ดีๆมีการขอโทษกันปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วจะมีการอะไรต่ออีก นะคะ มีการพูดเรื่องราวทุกอย่างที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วได้ขอโอกาสกลับมาคุยกันใหม่ไหมอะ โอเคคุณทั้งสองคนจะตกลงและขอโอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งมีการได้เริ่มต้นกลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่การกลับมาคุยกันใหม่เนี้ยมันเป็นไพ่หนึ่งเหรียญถูกไหมไพ่หนึ่งเหรียญในที่นี้หมายถึงการทำข้อตกลงกันด้วยนะคะด้วยการทำข้อตกลงกันด้วยเหตุและผลค่ะเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญนะบอกเลยอ่ะเผื่อใครเรียนไพ่นะคะเป็นการทำข้อตกลงกันด้วยนะคะคำข้อตกลงคือไพ่สามไม้นะอ่ะแต่หนึ่งเหรียญเนี่ยคือการทำข้อตกลงกันก็คือด้วยเหตุและผล นะคะจะมีกฎเกณฑ์ในความสัมพันธ์มากขึ้นมีระยะในการคบกันใหม่มากขึ้นว่า 2-3 เดือนนี้ถ้ามันดีก็ถือว่ารอดแต่ถ้า3เดือนนี้เป็นตัวชี้วัดถ้ากลับมาคุยกันแล้วไม่รอดก็คือจบ นะโอเค อ่ะประมาณนี้ทีนี้ค่ะ คำแนะนำของคุณ1ใบกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วคิดเลย ไพ่บอกว่าต้องลดหน่อย นะคะส่วนตัวเขาเป็นคนที่ ฟังประโยคแรกแล้วเอาไปคิดเลย ไม่กลั่นกรองต่างคนต่างเป็นคนขี้น้อยใจทั้งคู่นะเนี่ยอีกคนปากไวอีกคนก็ ฟังอะไรมาก็เชื่ออย่างนั้นเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะโอเคอ่ะหมอไม่ได้ว่านะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าหมอทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะเป็นดวงทั่วไปรักนะ หมอพูดแรงไม่ได้พูดแรงที่รักนะคะโอเคอ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะกับสถานะชัดเจนชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ คนมีคู่ค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะ คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Page of Wands Two of Wands Knight of Swords มีปัญหากันเรื่องของ สถานนี่อ่ะเรื่องแรกก่อนเลยคุยกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันไม่รู้เรื่องพูดกันไปอีกทางพวกคุณมีความฝันคนละทางตอนนี้นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องมือที่3เข้ามาอีกนะคะที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์แล้วมีอะไรอีก The Lover บางท่านคือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะเป็นตัวคุณที่มีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษ นะคะพอไพ่ The Lover ขึ้นมาทางคุณอ้าวไม่เป็นไรเอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้นะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้มีเรื่องมือที่3เข้ามามีตัวเลือกเข้ามาตอนนี้คุณถ้าคุณมีคุณกำลังสับสนว่าจะเอายังไงนะคะคุณรู้สึกว่าความฝันของคุณมันเปลี่ยนไปแล้ว ในเรื่องของอนาคตนะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะคิดอย่างนั้นเหมือนกันทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันตอนนี้เหมือนกับเลยก็เลยต่างคนต่างมานั่งคุ้นคิดคุณเองก็มานั่งคุ้นคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไงต่อไปดีในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะและแถมยังมีเรื่องมือที่3เข้ามาอีกที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์นี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนสนิทของคุณมาก่อนแล้วมารู้สึกดีๆกับคุณนะคะหรือทุกอย่างเป็นการสลับกันตัวเขาเองก็อาจจะคนคนนี้เป็นคนที่เขาเคยคุ้นเคยมาก่อน แล้วมันทำให้เขารู้สึกความใกล้ชิดเกิดทำให้เขาสองคนรู้สึกดีต่อกันนะคะ อ่ะก็ฟังไว้เลยไปคิดมากนะมันเป็นดวงทั่วไปนะจ๊ะที่รักนะคะ อ่ะคนรักของคุณคิดยังไงกับคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Five of Swords นะคะแล้วไงต่ออ่ะ โอเคค่ะ5ดาบ The Chariot Three of Pentacles เขายังไม่คิดเลิกกับคุณหรอกค่ะ แต่บางทีเขาอาจจะรำคาญคุณบ้าง เขาอยากบอกคุณว่าเวลาทะเลาะกันอยากให้คุยกันดีๆอย่าขึ้นเสียงหรือว่าอย่ามีอารมณ์ หรือเขาอยากจะบอกคุณว่าทุกครั้งเวลาคุยกับคุณทีไรอะ ทำไมเขาต้องอารมณ์เสียทุกทีก็ไม่รู้เขาอยากจะบอกคุณอย่างนี้เพื่อให้คุณเข้าใจ ไพ่7ดาบนี่ไงล่ะ แต่ว่าคุณทำผิดเหรอ ถ้าคุณกำลังทำผิดเป็นฝ่ายทำผิดเขาบอกว่าเขารู้ทุกเรื่อง ว่าคุณมีตัวเลือกใหม่เข้ามา เขาไม่อยากให้หยุดเขาไม่อยากให้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้มีอะไรคุยกัน เขายังไม่อยากทิ้งคุณไปเขายังอยากให้เป็นครอบครัวเขายังอยากให้เป็นแฟนกันอยู่ถ้าเขาผิดอะไรหรือทำอะไรที่ผิดที่ไม่ถูกใจคุณขอให้คุยกันเขาพร้อมที่จะปรับ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายมีคนอื่นเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขากำลังสับสนแล้วเขากำลังจะปรับ เขาก็ไม่อยากที่จะเลิกกับคุณนะคะ เมสเสจหนึ่งข้อที่เขาอยากบอกคุณ Nine of Swords นี่แหละปัญหาใหญ่ของฉันฉันพยายามจะสู้กับมันและแก้ไขอยู่นี่เลยใบเดียวนะคะทีนี้ดูตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณ Six of Cups คุณพยายามนึกถึงโมเมนต์และบรรยากาศเก่าๆคุณพยายามนึกถึงสิ่งเก่าๆ ตอนแรกๆที่คบกันคุณพยายามนึกมันให้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณเองก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้พยายามนึกแต่ก็มีเรื่องอื่นทำให้ไม่นึกถึง คุณพยายามจะต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่ดี เพื่อรักษาสถานภาพของการเป็นครอบครัวหรือการเป็นแฟนกันเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมคุณรักคนรักของคุณคุณยังต้องการเขาเป็นคู่ชีวิตอยู่นะคะคุณรักเขาคุณต้องการเขา นะคะคุณมีอะไรอยากจะบอกเขา คุณมีอะไรอยากจะบอกเขาหนึ่งใบพอแล้วจ้ะใบเดียวพอ คุณมีอะไรอยากจะบอกเขาคะ The Fool อ๋อ เข้าใจแล้ว คุณรู้สึกว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ คุณมองว่า อ้าว แปลว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม ถ้ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณใช้วิธีการนิ่ง เงียบ แล้วมันจะสยบ ปัญหาได้ นะคะ คุณอยากบอกเขาว่ารอบนี้คุณเองก็จะเป็นอย่างนี้ คุณก็จะนิ่ง เงียบ อยู่นิ่งๆ นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงแบบไหน คุณจะเป็นยังไง คุณก็จะใช้วิธีการนิ่งเงียบ แล้วคุณเชื่อว่าปัญหาความสัมพันธ์นี้จะถูกแก้ไขไปได้เองนะคะ ทีนี้ดูต่อนะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นของชาวราศีเมษคนมีคู่นะคะ King of Wands รักคุณเกิดชาว ราศีกุมลัคนากุมนะคะ มันจะมีใครคนหนึ่งลุกขึ้นมากบฏ ทุกอย่างเป็น อาจจะเป็นคุณหรือเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ แล้วก็จะมีการพูดจากันแรงๆระเบิดอะอยู่ๆระเบิดขึ้นมา เหตุระเบิดขึ้นมาสาเหตุเพราะว่า เขาเงียบเขานิ่งคุณก็เลยระเบิดสลับกันอ่านสลับกันได้นะคุณอาจจะนิ่งก็ได้เขาก็เลยระเบิดขึ้นมา แล้วก็พูดทุกเรื่องอยู่ๆอ่ะเขาอยากจะเคลียร์ทุกเรื่อง เขาอยากจะลุกขึ้นมาเคลียร์ นะคะเพราะว่าพวกคุณทำสงครามเย็นใส่กัน มันจะมีสถานการณ์ของการระเบิดพูดกันทุกเรื่องทุกอย่างทุกสิ่งคุณเองก็จะใส่เขาก็จะใส่เถียงกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายจะเข้าใจกันและฮีลลิ่งกันได้และปรับความเข้าใจกันได้ Six of Wands นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ก็จะมีการได้พูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษจะตั้งครรภ์นะคะ อาจจะเป็นปัญหานี้ด้วยที่สุดท้ายมาพลิกล็อกมารู้ว่าอ๋อที่ฉันหงุดหงิดที่ฉันเป็น อารมณ์แบบนี้เป็นเพราะว่าฉันตั้งครรภ์ นี่ก็เลยจะเป็นเหมือนตัวเฉลยในท้ายที่สุดว่า มันเลยทำให้พวกคุณกลับมารักกันเพราะเรื่องนี้ด้วยหรือในบางคนบางท่าน มีปัญหากัน จะสามารถปรับจูนกันได้และคลี่คลายกันได้ด้วยดีนะคะ คือมันจะคลี่คลายกันได้ด้วยความสมบูรณ์แบบ ด้วยตัวมันเองและอาจจะมีผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่มาช่วยประนีประนอมเป็นแม่คุณหรือแม่เขาหรือเพื่อนผู้หญิงของคุณพี่สาวคุณหรืออะไรเงี้ย มาช่วยประนีประนอมทำให้ความสัมพันธ์ของความรักของคุณกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะดูช่วงปีใหม่หน่อยจะมีโมเมนต์อะไรกันไหมคนมีคู่ เหมือนจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เหมือนแบบเหมือนจีบกันอีกครั้งหนึ่งมีบริบทที่ดีนะคะ ไฟรักจะ เกิดแบบมีความเร่าร้อนขึ้นมาอีกครั้งสำหรับคนมีคู่นะ นะคะ โอเค ดูคำแนะนำของคุณก่อนหนึ่งใบค่ะ คำแนะนำของเขา เห็นไหมเขาควรที่จะปล่อยบางอย่างบางเรื่องเขาจริงจังมากเกินไปช่วงนี้ เขาต้องโฟลว์อย่าไปเครียดอย่าไปตึงเครียดกับทุกเรื่องนะคะ แล้วก็คุณคำแนะนำของคุณคือ สลับกันแฮะ คุณเองก็อย่าโฟลว์มากนักเหมือนกัน ต้องลุกขึ้นมาจริงจังหรือเด็ดขาดหรือทำให้เขาเห็นถึงศักยภาพของตัวฉันว่า ฉันลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาได้ มันจะทำให้เขาเกิดมีความศรัทธาในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ โอเค หรือเขาอยากให้คุณแบบ มีความเป็นภาวะผู้นำเกิดขึ้นอะโชว์แบบ show off อะไรบางอย่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ challenge ในความสัมพันธ์บางทีนะสามีภรรยาเขาก็อยากจะแบบต้องการอะไรแปลกใหม่บ้างไงนะคะในความสัมพันธ์เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะคนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ การงานชาวราศีเมษลัคนาเมษ การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Seven of Pentacles นะคะ การงานชาวราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็ Six of Wands แล้วก็ Six of Swords คุณจะได้ทำงานที่คุณไม่อยากจะทำ <laughs> ทำแล้วสำเร็จน่ะ มีงานดีๆเข้ามาแต่เป็นงานที่ดีเป็นงานที่ต้องรับผิดชอบ เป็นโปรเจกต์ที่ดีเป็นงานที่เข้ามา อาจจะไม่ได้ ชอบนักแต่ทำได้ดีแล้วจะสร้างผลงานให้คุณโดดเด่น จริงด้วยอ่ะจะมีการได้เริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ได้เริ่ม หุ้นกับใครใหม่ๆมีการพูดคุยกับหุ้นส่วนใหม่ๆหรือคนใหม่ๆหรือมีการผลัดเปลี่ยนของเจ้านายนะคะตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกับเจ้านายคนใหม่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมีความกังวลไปก่อน นะคะแต่เอาเป็นว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนฝ่ายบริหารหรืองานของคุณโดยแบบ ไฟบังคับเลยเพราะปัญหามันจะเกิดขึ้นภายในระบบมันจะแปรปรวนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คุณจะต้องปรับแบบกระทันหันเลยในช่วง สิ้นปีนี้เป็นงานใหญ่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบค่ะฉะนั้นรีบไป เช็ครายละเอียดเรื่องงานของตัวเองให้ดีนะก่อนจะไปเที่ยวไหนนะคะ นะคะ โอเคอ่ะประมาณนี้ทีนี้ดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะการเงินชาวราศีเมษลัคนาเมษ เจ็บป่วยก่อนไปเที่ยวปะเนี่ย <laughs> นะคะ แนะนำให้ไปทำบุญลงศพนะคะ หรือว่าออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เพราะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยหรือเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพได้นะคะ แต่ว่างานค้าขายออนไลน์มีโอกาสที่มีเงินทองเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ มีโอกาสได้ เงินพิเศษ ของขวัญของรางวัลพิเศษ ใครที่แบบจับฉลากหรือเสี่ยงโชคเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ดีเลยอะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ แต่อยู่ที่พื้นดวงชะตาว่าคุณจะได้อะไรมากน้อยนะ การเงินของพวกคุณจะเป็นยังไง เงินเยอะค่ะ แต่ภาระเยอะ แบกรับภาระเยอะนะคะ ก็ต้องอย่าเอาเงินไปเที่ยวไปใช้จนเกินตัวนะ เพราะว่ามีภาระเรื่องเงินเข้ามานะคะ แบบไม่ทันตั้งตัวเลย เพิ่มขึ้นนะคะ จากการเจ็บป่วยของตัวเองด้วย แล้วก็คนในบ้านด้วย สัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะ โอเค แต่การเงินยังพอไปได้อยู่ค่ะ ยังโอเคอยู่ นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะ สวัสดีค่ะ